สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน คลิปนี้เป็นความรักของคนที่กำลังมีปัญหามีประเด็นกันอยู่ ใครที่ไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักดีอยู่แล้ว ข้ามคลิปนี้ไป ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดี เดี๋ยวไปหวาดระแวงกันนะคะ เรื่องราวสลับกันได้ตลอดเวลาไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น ดูเป็นแค่เรื่องราวโดยรวมเท่านั้นนะคะ แล้วก็ดูเป็นแค่ guideline ดีแล้วไปไม่ดีปล่อยผ่านแล้วก็ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตกนะคะโหหรือว่าจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ดูได้หมดเลยนะคะ ดูได้ทุกแบบเลย เพราะว่าเป็นเรื่องราวโดยรวมเนาะ เรื่องราวอยู่ประจำวันที่สาม สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนานะคะ มาเริ่มกันเลย อยากดูดวงของคุณเรื่องราวของคุณที่เกี่ยวข้องกับคุณโดยชัดเจนก็คือดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้ค่ะ เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของพวกคุณบ้าง โอ้โห เจอสิบดาบเข้าไปนะคะ มีปัญหากันอยู่ค่ะ ความเงียบ บางคนรักอิสระ ใช้ชีวิตอิสระของตัวเองมากเกินไป มีแฟนแล้ว มีคนคบคนคุย มีความสัมพันธ์แล้ว แต่ก็ยังให้อิสระ ก็เหมือนมีสิ่งของอยู่สิบอย่าง เขาให้คุณเปิดกล่องนั้นได้แค่สิบแค่ได้แค่เก้ากล่องนะ เขาจะมีโลกส่วนตัวของเขา มีความอิสระ ชอบพูดชอบคุยใช้เสน่ห์นะ บางทีออกจะแนวพูดเวอร์วังไปก็จริง แต่ว่าก็เป็นนิสัยของเขานะ ความสัมพันธ์ดูเงียบค่ะ ไปกันแบบเหนื่อยๆ ไปกันแบบสามคนก็ได้นะคะ สามคนแบบทุกๆ หรือไปกันสองคนเนี่ย แต่ก็มีปัญหาระหว่างทางตลอดเวลา มีการเริ่มใหม่ของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย การเริ่มใหม่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือการไปเกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่ๆ ทำให้นะคะเกิดปัญหาช่วงนี้เงียบกันอาจจะมีขั้นไม่พูดไม่คุยกันเงียบหรือว่าทะเลาะกันจนทำให้ความสัมพันธ์มันดูเงียบแล้วมันก็บานปลายขึ้นเรื่อยๆนะคะมีความเจ็บช้ำน้ำใจการถูกกระทำซ้ำๆอยู่เสมอๆกับความสัมพันธ์นี้ชาวราศีเมถุนขอพลังงานในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาให้คุณห้าใบแล้วก็ให้เขาห้าใบนะคะขอพลังงานให้พวกคุณคนละห้าใบค่ะ ของคุณสองเอ่อไม้เท้าแปดไม้เท้า The Hangman Temperance แล้วก็เก้าไม้เท้ามาดูเขาบ้างค่ะ อัศวินถือเหรียญ The Emperor สี่ดาบ Queen ถือถ้วย แล้วก็หนึ่งเหรียญมีการเริ่มใหม่จริงๆอยู่ตรงนี้นะคะมีชาวราศีธนูเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะคนที่ทำงานหรือว่าชอบชอบวางตัวเป็นกลางๆนะ balance นู่นนี่นั่นทีนะเราก็มีชาวราศีเมษข้าราชการ คนมียศมีตำแหน่งนะเป็นนักการเมืองได้นะแล้วก็หรือเป็นชาวต่างชาติ อาจจะเป็นคนมีอายุด้วยแล้วก็มีอีโก้มีความแบบเอ่อเย่อหยิ่งมีความเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้นำสูงอะชอบควบคุมความเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเนี่ยค่อนข้าง ประมาณนี้เนาะทีนี้อาจจะมีชาวธาตุน้ำก็ได้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะเอ่อ เข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะอ่ะก็เป็นใครก็ได้นะคะเป็นแค่ดวงโดยรวมเนาะเรื่องราวของคุณนะตัวคุณชาวราศีมีนได้สองไม้เท้าอยู่กับการรอคอยค่ะคุณเหมือนเริ่มจะมองหาอนาคตที่ให้กับตัวเองแต่ว่ามองนองในรูปแบบที่อยากจะมองหาแล้วนะนะคะที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีกว่านี้แต่ก็ยังพะวงข้างหลัง ยังรักคนนี้แต่ใจก็ยังอยากให้อนาคตที่ตัวเองอยากเจอกับสิ่งที่ดีอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้แต่ก็ขอให้มันดีกว่านี้แต่ถ้าไม่ใช่คนนี้คุณก็อยากหวังว่าคุณจะได้เจอเรื่องราวที่ดีกว่านี้และ มองอีกด้านหนึ่งความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนถือสองมือนะคะคุณเจอภาวะของการถือสองมือนะคะคนหนึ่งออกหน้าออกตาอีกคนหนึ่งก็ถูกซ่อนถูกเก็บและเหนี่ยวรั้งไว้ด้วยคำว่ารักคำว่าห่วงใยคำว่าเออดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังอยู่กับตรงนี้แล้วไพ่บอกว่า ความคิดของคุณน่ะคุณอยากจะ ให้ความสัมพันธ์หรือว่าในช่วงเนี้ยคืออยากจะสื่อสารให้มันต่อเนื่องหรือมองเป็นเรื่องของการงานอาจจะอยากโฟกัสที่เรื่องของการงานที่ทำให้มันต่อเนื่องเลยเพราะว่าหนึ่งถ้าความสัมพันธ์ไม่ดีนะช่วงต้นเดือนนี้คุณอาจจะคิดที่จะอยากไปโฟกัสที่ทำงานให้มันแบบ เออคล่องตัวเรื่องภาวะของตัวคุณเนี่ยให้มันคล่องอาจจะไม่เป็นการสื่อสารเป็นการทำงานที่มันดีกว่านี้นะแต่ว่าถามว่าปัญหาที่คุณเจอ ในเดือนนี้นะคะคุณรู้ทุกอย่างแหละนะต้นครึ่งเดือนหลังเนี่ยรู้ทุกอย่างปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเป็นปัญหาที่มันเป็นมาแล้วหลายๆครั้งแล้วคุณก็รู้อะอย่างความคิดเนี่ยเป็นแปดไม้เท้าคุณรู้เรื่องราวหรือเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นเสมอๆแล้วคุณก็เห็นแล้วก็รับรู้กับมันมาตลอดเนาะ The Hangman ยังแปลว่า รู้ทุกอย่างแต่มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้นะเปลี่ยนแปลงทั้งที่อดีตคุณพยายามปรับ ปรับบางทีปรับจนจะไม่เป็นตัวของคุณเองแล้วว่าพยายาม balance พยายามถ่วงทุกอย่างไว้ให้มันมันสมบูรณ์แบบอะหรือว่าให้มันดีอะแต่มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะอะไร สองไม้ Temperance มันเหมือนกัน ถือสองมือแล้วก็พยายาม balance ของใครคนหนึ่งพยายามดึงอย่างถ้าเป็นตัวคุณถ้าคุณไม่ได้เป็นผู้ที่กระทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงคุณก็เหมือนพยายามจะปรับทุกอย่างให้มันดีขึ้นให้มันให้มันเข้ากันได้แต่ว่ายิ่งทำเท่าไหร่นะเดือนนี้ครึ่งเดือนหลังนี้ก็ยังภาวะเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมที่แปลว่า ทำเท่าไหร่ก็ยังเหมือนเดิมไปจากจุดนี้ก็ไม่ได้นะไปจากจุดนี้ก็ไม่ได้ทำให้มันดีกว่านี้ก็ทำไม่ได้นะคะหรือว่าจะถอยออกจากตรงนี้ก็ถอยไม่ได้นะก้าวไม้เท้าแปลว่า ทุกอย่างยังคง เป็นสไตล์เดิมๆนะทำเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะตัวคุณก็ยัง คือมองหาอนาคตอะแต่มันก็ยังคงต้องเป็นภาวะเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงเจออะไรก็เจออย่างนั้นอยู่นะมาดูตัวเขาบ้างค่ะตัวเขาเป็นอัศวินถือเหรียญนะเหมือนเขาลงทุนช่วงนี้เขามีเกณฑ์การลงทุนนะลงทุนอาจจะทำมาระยะหนึ่งแล้วนะลงทุนในด้านไหนถ้าเป็นการงานก็อาจจะเออเหมือน ทำอะไรเพิ่มเติมแต่ทำมาช่วงระยะเวลาหนึ่งละแต่รอบเนี้ย ถ้าเป็นความรักมันก็เหมือนเขาได้ทำอะไรมาระยะหนึ่งแล้วแล้วเขาก็ยังมองกับสิ่งเนี้ยเป็นอนาคตคือเพื่อจะทำดำเนินต่อไปนะตัวตนเขาก็คือแบบเออ วิเคราะห์พิจารณาเพื่อจะทำอะไร ให้มันมันยาวไปถึงอนาคตความคิดของเขานะ The Emperor คือเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ผิดเพราะว่าเขาสามารถเขาเป็นคนที่ต้องกำหนดหรือว่าสามารถกำหนดเรื่องราวสิ่งที่เขาต้องการได้ช่วงนี้เขาเลือกที่จะจิตใต้สำนึกเขาอยากพักนะ อยากอยู่เฉยๆอยากมีโซนของตัวเองอยากทำอะไรของตัวเองอีกคุณเองก็นิ่งนะ The Hangman นิ่งเขาเองก็นิ่งสี่ดาบนะ The Hangman ถูกมัดขาห้อยหัวมัดด้วยปัญหา เออแก้ไขไม่ได้รู้แต่ก็แก้ไม่ได้ส่วนเขาก็เลือกที่จะนิ่งค่ะนะแต่ก็ยังมีความสืบความส่องความพยายามอยากรู้ถ้าคุณกับเขาไม่ได้ติดต่อกันเนี่ยถามว่าเขาส่องเรื่องราวของคุณไหมอยากรู้เรื่องราวของคุณไหมก็อยากรู้ค่ะถึงแม้ว่าจะวางตัวมีอีโก้ความคิดคือฉันไม่ผิดฉันไม่ทำอะไรฉันไม่แก้ไขฉันไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นแต่เขาก็เลือกที่จะส่องที่จะมองคุณ ในอดีตที่ผ่านมาคุณพยายามปรับพยายามเปลี่ยนหลายๆอย่างเขาเองก็ รู้นะเขาเจอกับภาวะของเขารู้ว่า เขาเจอกับภาวะของเอ่อคนขี้น้อยใจคนที่คอยแบบ ระแวดระวังเออหรือว่าน้อยเนื้อต่ำใจนะขี้น้อยสารพัดนะเขาเขารู้นะแต่ตัวเขาเดือนนี้เขาจะโฟกัสในเรื่องของเงินแล้วก็การลงทุน ลงทุนนะเริ่มอะไรใหม่ๆเลยนะก็คืออาจจะไปโฟกัสที่สิ่งนั้นถ้าเป็นเรื่องของการเงินเขาก็จะโฟกัสหรือว่ารับทำอะไรบางอย่างทำเพื่อให้สิ่งที่เขาหวังเนี่ยมันมันมันได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักเขากำลังเริ่มทำอะไรใหม่ๆเพื่อให้สิ่งนั้นมันตอบแทนกับเขานะในในช่วงนี้ที่ในเดือนมีนานี้ที่เขาจะโฟกัสนะคุณก็อาจจะโฟกัสเรื่องงานนะเรื่องงานอาจจะเป็นงานประจำงานอะไรของคุณก็ช่างแต่ว่าทุกอย่างก็ยังถ้าเป็นความรักก็เหมือนกันก็ยังเป็นภาวะเดิมๆแต่ของเขาเนี่ยเขามีเกณฑ์ที่แบบเออจะจัดการแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะคะทีนี้มาดูกันหน่อยค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะฮะขอดูพลังงานเนี่ยความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหรือต่อความสัมพันธ์นี้ที่เจออยู่ตอนนี้ขอดูหน่อยค่ะ อืมแปดถ้วยนะคะแปดถ้วย หนึ่งไม้ แล้วก็เดวิลนะคะเอ่อ แปดแปดถ้วยแปลว่าความความรู้สึกของการเว้นระยะของความสัมพันธ์ออกมาถอยออกมาคุณรู้สึกว่าถอยออกมาแล้วความสัมพันธ์มันถูกเว้นระยะมันห่างออกแต่คุณก็ยังรู้นะว่าเดี๋ยวมันก็เริ่มใหม่อีกนะเพราะมันไม่ได้มีการตัดขาดเดวิล ความสัมพันธ์ ดึงรั้งกันอยู่นะมีพันธนาการกันอยู่อาจจะพันธนาการในเรื่องของสิบแปดบวกนะคะเรื่องภาระเรื่องสิ่งต่างๆที่มันพันธนาการกันเช่นความผูกพันกันมานานเกี่ยวข้องกันมานานแล้วมันเป็นอย่างนี้บ่อยคุณรู้กับความสัมพันธ์นี้ทั้งที่อยากจะเริ่มใหม่เริ่มชีวิตใหม่เริ่มความสัมพันธ์ที่มันดีกว่านี้แต่มันก็จะวนเวียนอย่างนี้คุณอย่างที่บอกค่ะมันไม่ได้หายไปไหนไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร นะดูซิว่าเขาล่ะ ความรู้สึกของเขา ที่มีต่อชาวราศีเมถุนค่ะคนคนนั้นนะคะที่ชาวราศีเมถุนกำลังคิดถึงเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีเมถุนสองเหรียญค่ะ เด็กถือไม้แล้วก็คิงถือดาบนะคะเอ่อ สองเหรียญมันแปลว่าความสัมพันธ์ประคับประคองความสัมพันธ์ที่ถือสองมือแล้วไม่อยากปล่อยอะไรไปก็ดึงถ่วงอยู่อย่างนั้นทั้งที่มีการเอ่อทำอะไรแบบ เอ่อหนึ่งเด็กถือไม้อะค่ะมันเป็นการที่ได้เริ่มอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆไปแล้วแต่ก็ไม่พร้อมที่จะปล่อยสิ่งเก่านะคะเขาเหมือนลงทุนหรือว่าการกระทำอะไรบางอย่างได้เริ่มอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆอยู่ อยู่เสมออะแต่ว่าคิงถือดาบเขาก็ไม่ได้ปล่อยวางสิ่งเก่าหรือปล่อยสิ่งเก่าไปเพราะว่าคิงถือดาบนะเป็นคนที่แบบเอ่อ พยายามจะจัดการทุกอย่างที่ที่ตัวเองมีให้อยู่ในภาวะที่ตัวเองควบคุมได้นะคะคิงถือดาบอาจจะมองว่าเห็นแก่ตัวมองว่าเป็นคนที่ร้ายกาจเย็นชาแต่เขาก็ไม่ได้ คือ ก็มองว่าตัวเองไม่ผิดไงก็คือ จัดการได้ <laughs> จัดการได้นะในความสัมพันธ์นี้ถ้าถามว่าเขาจะปล่อยคุณไปไหมสองเหรียญมันก็ไม่ปล่อยอยู่แล้วค่ะดึงดึงวนวนเวียนถ้าถามว่ามี ส่วนเกินในความสัมพันธ์ก็ปล่อยไปไหมก็ไม่ค่ะนะก็ยังจะถือไว้อย่างนี้อยู่นะถึงแม้ตัวเองจะทำอะไรใหม่ๆไปเรื่อยเจอสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยก็ไม่ได้คิดว่าจะปล่อยสิ่งเก่าๆไปนะคะ อ่ะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณประจำครึ่งเดือนหลังนี้นะคะว่าเป็นยังไงนะ สิบหกถึงสามสิบ มีนาชาวราศีเมถุนนะคะขอพลังงานหน่อยค่ะว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณบ้างระหว่างคุณเก้าเหรียญตัวคุณเขาระหว่างคุณกับเขา แล้วก็ตัวเขา เออเหมือนเขากำลังจะไปโฟกัสเปิดกิจการหรือทำอะไรใหม่ๆบางคนพูดชัดๆเลยนะว่าบางคนเขามีเราแต่บางคนกำลังจะไปแต่งงานแล้วหรือว่าจะไปร่วมหุ้นลงทุนกับคนที่ อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่เรานะคะถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ก็ค่อนข้างยากนะคุณจะอยู่ในภาวะของเก้าเหรียญเก้าเหรียญที่แปลว่า ห่างมีแฟนก็ได้นะมีแฟน เอ่อมีคนคบคนคุยแต่นะอาจจะอยู่ห่างกันอาจจะไม่ได้ สวีทหวานเท่าไหร่ในเดือนนี้นะคะเพราะว่าเก้าเหรียญแปลว่าคนโสดคนม่ายคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองคนที่มีแฟนแต่อาจจะอยู่ห่างกันหรือมีปัญหากันนะคุณโดดเด่นในเรื่องของคุณจะไปโฟกัสที่เงินตัวคุณนะจะแบบเอออ่าอาจจะไป มันเป็นความห่างแล้วกันมันเป็นความที่แบบอยู่ตัวเองเพราะอะไรไพ่บอกว่ามันมีการเดินห่างออกมานะห่างไม่ว่าเขาจะห่างไปหรือคุณจะห่างไปมันมีการยอมแพ้ของใครคนใดคนหนึ่งหรือเบื่อสถานการณ์นี้ทำดีแล้วไม่ค่อยได้ดีนะในเดือนนี้มันจะเป็นภาวะของการห่างไปแต่เขาล่ะ เขานะ เขา จะมีความมั่นคงในเรื่องของงานเรื่องเปิดกิจการหรือว่าเกี่ยวกับบ้านใหม่การทำอะไรใหม่ๆหรือว่าแต่งงานเลยก็ได้นะบางคนนะก็คือไปทำอะไรที่มันดูมั่นคงเพราะว่า The Lover มันเจอกับเรื่องของความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ The Lover รักทางเลือกก็จริงแต่มันก็เป็นความรักเนาะนะแล้วถ้ายิ่งสี่ไม้เท้ามันดูว่าเป็นรักที่ดูเหมือนทำให้มันดูมั่นคงอาจจะไม่ถึงขั้นแต่งงานแต่ว่าไปทำอะไรที่ทำให้ชีวิตเขาเหมือนกับว่าไปผูกมัดกับอะไรบางอย่างที่มันทำให้ดูว่าจะมั่นคงหรือชัดเจนนะฮะทีนี้ไพ่ของคุณทำไมถึงโสดเพราะว่าโสดหรือว่าอยู่ห่างมันเป็นภาวะของการเดินหายไปห่างออกมานะฮะแล้วก็ไพ่บอกว่าการถูกทำอะไรซ้ำๆนะหรือปัญหาเก่าๆมันตามมากระทบทำให้เดือนนี้ครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณจะอยู่ภาวะแบบ เออห่างแล้วกันแต่ถามว่าดูคุณทุกข์ไหมก็ไม่ได้ทุกข์มากแต่มันมันเบื่อมันมันเหนื่อยกับสถานการณ์นี้มากกว่านะฉะนั้นเขาอาจจะไปโฟกัสสิ่งระหว่างพวกคุณเนี่ยมันดูเงียบมันดูห่างนะคะอืมมันดูห่าง อืมเขาก็ไปทำอะไรที่เขาแบบกำลังเจอกับภาวะที่แบบเอออินไปนะแต่ตัวคุณก็เออไปไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็อยู่ของคุณได้ ทีนี้นะคะ ดูสิว่าถ้าเขาพูดกับคุณตอนเนี้ยในใจเขาอยากพูดอะไรนะถ้าเขาพูดกับคุณได้หนึ่งประโยคในใจเขาอยากพูดอะไรกับคุณ เขาดูหน่อยค่ะ อัศวินถือเหรียญมาตัวตนเขาเลยนะเขากำลังมีสิ่งที่เขาสนใจสนุกสนานหรือว่าทำยุ่งอยู่นะฮะเออนะหรือบางคนอาจจะบอกเลยว่าเขากำลังสนุกกับสิ่งที่เขาได้เริ่มใหม่ นะคะแล้วถามว่าสี่ถ้วยเกิดขึ้น อืมก็คือ เอ่อในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีความรักอยู่นะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ถามว่าเก่าอ่ะเก่าแล้วก็เอ่ออย่าพูดว่า ถ้าถามว่าจะให้ง้อกันซ้ำๆหรือพูดเนี่ย การที่เขาจะต้องง้อให้วันนี้ถ้าคุณรอง่ายๆหรือวันนี้ถ้าคุณรอการง้อของเขาอ่ะ เขาพูดได้นะแต่บอกได้เลยว่าสิ่งที่เขาทำใหม่อยู่เนี่ยมันทำให้เขากำลังสนใจจุดนั้นมากกว่านะคะเอาง่ายๆถ้าเขามีคนใหม่ ง้อคุณเขาก็ง้อได้นะแต่ว่าถ้าความสนใจของเขาจริงๆเขาอยู่กับจุดใหม่เพราะอะไรเด็กถือถ้วยเด็กแปลว่าอะไรเด็กคือการเริ่มต้นนะถ้วยคือความรักฉะนั้นเขากำลังเริ่มสิ่งใหม่อย่างที่บอกค่ะนี่ตัวตนเขาที่ไพ่เมื่อกี้เขาได้ลงทุนทำอะไรบางอย่างกับการกับสิ่งใหม่ฉะนั้นเขาโฟกัสที่สิ่งใหม่อยู่นะฮะถ้าจะบอกว่าต้องมาขอโอกาสนะมันมันเป็นอะไรที่ซ้ำๆแล้วอะนะฮะอืมรู้ๆกันอยู่อะไรประมาณนี้เขาคือโฟกัสที่สิ่งใหม่นะตอนนี้นะคะที่เขาบอกจากใจเลยว่าสิ่งใหม่คือดึงดูดเขามากๆนะคะ อ่ะนะคะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำหน่อยค่ะไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีเมถุนคะ เรื่องราวสลับกันได้นะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครอย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะขอดูค่ะไพ่อยากบอกอะไรนะคะควีนถือถ้วยสองเหรียญแล้วก็เจ็ดถ้วย ขอไพ่ มีเอ่อ ขอเซียมซีนะฮะเซียมซี บอกว่า เออไพ่บอกว่าถ้าคุณจะจมจมปักกับความรักนะยังจะทิ้งตัวเศร้านะคิดมากเรื่องความรักนะมันความรักที่แบบบางทีไม่ใช่คุณสองคนด้วยนะประคับประคองหรือถ้าสองคนก็แค่ประคับประคองไม่มีวันชัดเจนไม่ได้ไม่ได้จับจุดลงมาสักอย่างนะอืมฉะนั้น คุณต้องเริ่ม ปรับตัวเองอะปรับตัวเองนะเพราะอะไรถ้ารักมากก็ทุกข์มากนั่งกุมความรักพยายามประคองอยู่คนเดียวนะแล้วความสัมพันธ์มามาหายหายวนเวียนอยู่อย่างนี้จับต้องก็ไม่ได้นะไขว่คว้าอะไรก็ไม่ได้ฉะนั้นไพ่ก็บอกนะว่าเออคุณถ้าคุณจะยังคงเป็นอย่างนี้คุณก็ต้องเจอภาวะแบบนี้คุณรับมันได้ไหมนะแล้วเซียมซีอี้จริงใบที่ห้าสิบเจ็ดมาบอกว่านกน้ำที่ขึ้นบินจะขึ้นบินได้ตามลำดับ อ๋อแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณยังนั่งอยู่เนี้ยคุณไม่ขยับไม่เปลี่ยนแปลงอะไรคุณก็อยู่อย่างนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณที่คุณรู้ว่าวันนี้เจ็บเจ็บระดับหนึ่งเจ็บระดับสองเจ็บระดับสามเจ็บระดับสี่เจ็บระดับห้าไปถึงระดับเจ็ดระดับแปดระดับเก้าอะไรเงี้ยคุณไม่เปลี่ยนเลยคุณก็ยังเจ็บเจ็บไประดับร้อยระดับพันคุณก็จะอยากเลือกที่จะเจ็บอย่างนี้นะคุณก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเจ็บระดับหนึ่งคุณเริ่มรู้สึกแล้วว่า เขาไม่ได้ดีมากพอสองเจ็บไปอีกระดับหนึ่งคุณเริ่มเปลี่ยนแล้วว่าเออเริ่มหันกลับมาใส่ใจตัวเองทำไมหรอฉันปรับขนาดนี้อ่ะแล้วฉันลองสวยดูซิฉันลองหล่อดูซิเขาจะเปลี่ยนไหมอ่ะเขาไม่เปลี่ยนระดับสามถ้าฉันดีขนาดนี้แล้วเขายังไม่เปลี่ยนเออคุณก็ไม่ต้องจำจำเป็นต้องเจ็บระดับถัดไปฉะนั้นเหมือนนกน้ำที่บินนะคะ พอมันเริ่มบินได้ระดับหนึ่งก็ต้องขั้นไปอีกระดับหนึ่งมันก็จะบินได้เต็มที่ฉะนั้นอย่าไพ่บอกว่าอย่าเลือกที่จะจมปักอยู่ตรงนี้อย่าเลือกที่จะพยายามดึงถ่วงเวลาไว้อย่างนี้เพราะเวลาไม่รอท่าไม่รอใครนะฉะนั้นก็ ต้องเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะชาวราศีเมถุนขอบคุณสำหรับการติดตามใครเข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะอยากดูดวงนะคะก็แอดไลน์มาได้ค่ะสวัสดีค่ะ